จึ๊จริงจริง ไหนลูกไหนไหนหนูเจ็บตรงไหนไหม
สีนี่เอาไปใช้ก่อน
ฮะเอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยหาที่ก่อน ไม่เอาสีนั้นมาใส่แทนละสวยเห็นยัง ดูหน่อย ดูสิดูสิ
อ๋อโอเคค่ะ ครับผม
ครับผม ขอบคุณค่ะ มีอ้อนด้วยค่ะน่ารักจังก้าวขอบคุณนะคะ
อะไรคะ
ดู พี่พลอยเจ็บไหม
เลือดออกเลย
พี่พลอยได้เป็นแผลไหมไม่พี่พลอยไม่มีแผลใช่ไหมคะ
คนกิน
น้องเพชรจะรีบน้องเพชรเป็นคนรีบน้องเพชรน่ะไม่ค่อยไปมันก็จะได้มีแผลเยอะหน่อยนึง หัวเข่ายังไม่แผลเก่านั่นแหละที่เลือดออกคือแผลเก่า แผลยังไม่ได้หายเลย
พี่อา
เอาอะไรคะ
หนู
เอาอะไรคะ
เอานี่ค่ะทิ้งขยะลูกอะเอาทิ้งขยะนะคะเอาพี่พลอยทิ้งขยะให้น้องหน่อยค่ะ
แม่ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแต่งหน้ากันค่ะ
เอาทิ้งตรงนี้นะลูกอะ เอาทิ้งตรงนี้นะคะถังขยะใหม่อยู่ตรงนี้ลูกไปทิ้งเลยนะคะ
นี่แม่หยังแน่แต่นี่
ทิ้งเลยนะ
กินได้พอเด็กหน่อย
กินได้แต่อย่าเพิ่ง
กินได้แต่อย่าเพิ่งให้กิน
กินข้าวก่อน ค่อยซื้อมาเอาไว้ในถุงนั่นแหละเมื่อเช้าที่เซเว่นมา
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจะไปไหนจ๊ะ
หาแม่
ไปหาแม่แม่อาบน้ำใช่ไหม
แม่อาบน้ำนะ
แม่อาบน้ำก่อนลูกโอ้ยเปิดไฟให้ด้วยอะแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะฟังนะแม่อาบน้ำก่อนแล้วแม่ค่อยจะลงมาแต่งหน้านะคะ โอ้หาแม่ หนูเป็นคนมีแม่เหรอ มีพ่อไหมเห็นพ่อไหมเรียกพ่อบอยก่อน
พ่อบอย
พ่อบอยจ๋า
ยายดู
คิดถึงหนูไหม
แม่นะแม่
คิด แม่
กกองกันเลย
พลอยคิดถึงพ่อ
พี่กึ่งเพชร
พลอยคิดถึงพ่อรู้ไหม ไม่ต้องไปเจ้าไปเจ้าพี่ แม่ก็คิดถึงพ่อ พ่อคิดถึงแม่ไหม
ไม่กลัว
<laughs> สวัสดีค่ะ เก่งเก่งมากเลยค่ะไปแล้วนะไม่อยู่แล้วไม่อยู่ ถ้าแม่มาถ้ามาเพิ่งพาไปโลตัส คลองเจ็ดมาค่ะ เพิ่งกลับมา ลุงมดแล้วแต่ว่าลุงมดจะกลับไป อันนั้นอีกลุงมดจะกลับไป อาบน้ำแล้วค่อยออกมาใหม่ทีนึง ลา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  ใครอยู่ ทำอะไรจ๊ะ จ๊ะ อะไร เออกลัวผีแล้วค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆนะซอมบี้เหรอลูก ซอมบี้เหรอคะ ไหน โอ้โห ดูไอ้ยายดูหน่อยสิให้ยายเป่าให้หน่อยยายเป่าเขาให้หนูหน่อย
มาดูท่าพี่คือกลัว
อะไรนะ
มาดูท่าพี่คือ
ทับบี้อยู่ที่ไหน ทับบี้ที่ไหนลูก
โอ้โบตา
โอ้โบตา
ว้าวเก่ง
โอ้โบจำน้องเพชรค่ะ
โอ้ปวนตาโอ้เก่ง
โอ้จำเต็มโอ้ย4,000เลยขอบคุณมากค่ะโอ้โทรศัพท์ตาไลท์ดีมากเลยขอบคุณค่ะแจ่มไหมจ๊ะฟังฟังคนคุณยายก่อนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ น้องเพชร
น้องเพชร
ไว้ มารายงานไว้ ตัวค่ะ <laughs> น้องเพชร
ตามเพชร
ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้า
โรงเรียนเลย
โรงเรียนดู
น้องเพชร
น้องเพชร
3 ขวบ
3 ขวบ
ก่อนนะคะ
ก่อนนะคะ
ถึงจะเข้าโรงเรียน ขอดาวให้
ขอดาวให้
คุณตาเล่
คุณตาเล่
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
เฮ้ยน้องเพชร
น้องเพชร
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
<laughs> จะไปตอบตัวเอง น้องเพชร ร้องเพลงร้องเพลงชาติไทยก่อนอ่ะร้องเพลงไง
ชาติไทยดวงแดง
ไม่ใช่ประเทศ
ไทยดวงเล็ก
ชาติเชื้อ
ไทย
เป็น รัฐ พระไทย ทุก พระไทยของไทยเอาพูดร้องให้จบก่อนพระไทยของไทยทุก อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วน รักสมัคร
หนูไม่แก่ หนูแก่
อย่าเพิ่งแกะนะลูกอย่าเพิ่งแกะ